กำลังให้ลูกเก็บพริกไปให้ยายค่ะ เที่ยวก่อนเอาไปฝากหมู่อยู่หม่องเฮ็ดงาน เหลือหลายอยู่ เก็บไปให้ยาย แดดคักแดดแน่มื้อนี้ก็ได้ โอ้ย ฮ้อนแต่เช้าๆ พุ้น ฮ้อนตั้งแต่ 6 โมงเช้า เก็บมันหน่วยสุกออกก่อนค่ะ หน่วยเขียวก็ยังเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวจั่งทยอยทยอยเก็บไปเรื่อยๆ อันนี้มันต้นผักติ้วเด้ค่ะนี่ ผักติ้วตัดง่าออก ก็เลยบ่ได้มีดอกดอก กำลังเป็นนั่นใบอ่อนหลายอยู่ เต็มไปหมด เกิดเองดอกค่ะ ต้นบักพริกต้นนี้ก็ได้ บ่ได้ปลูกดอก เกิดเองแต่ว่าดกดก ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ เป็นผลพลอยได้ไป นี่ค่ะ เก็บเสร็จแล้ว อันนี้เก็บเฉพาะลูกสุก ได้หลายๆ เอาไปให้แม่ เดี๋ยวมื้อรุ่นค่อยเก็บอีก เต็มถ้วย อันนี้เก็บล็อตสอง นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ต้นก็สิเหลือแต่ลูกเขียวๆ บัดทีนี้ เอาไว้ เดี๋ยวกินหมดแล้วค่อยเก็บใหม่ มันอยู่ต้นนี่ล่ะ มันค่อยบ่เน่า ยังดกอยู่